สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกห้องหวยสูตรเลขเด็ดจาก เฟซบุ๊ค ครับวันนี้มาดูเป็นสูตร หลักสิบบนนะครับจำนวนสองสูตรนะครับจับชนกัน สูตรหนึ่งนะครับเป็นหลักสิบบนนะครับที่หลุดไปหนึ่งงวดนะครับ กลับมาเดินต่ออีกสองงวด ชนกับหลัก สิบบนนะครับสูตรใหม่สถิติ ยี่สิบเอ็ด งวดรวดนะครับอ่ะมาดูกันเป็นข้อมูลนะครับสูตรหลักสิบบน ในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ข้อมูลเป็นเพียงการคาดคะเนนะครับความน่าจะเป็น ของตัวเลขนะครับในการบวกกันเป็นเชิงคณิตศาสตร์เท่านั้นนะครับไม่มีผลใดๆนะครับต่อการออกรางวัลสลาก กินแบ่งรัฐบาลนะครับในงวดที่จะมาถึงนี้แต่อย่างใดดังนั้นก็ขอให้เพื่อนๆนะครับ สมาชิกทุกๆท่านจงใช้วิจารณญาณของท่านในการรับชม แล้วก็ตัดสินใจในข้อมูลนะครับด้วยตัวของท่านเอง เช่นเคยนะครับตอนท้ายก็จะมีนะครับข้อมูลหวยฮานอยนะครับเมื่อวานหวยลาวเป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ ฮานอยอาจจะผิดหวังกันอยู่นะแต่หวยลาวนะครับ วิ่งรูดมาแน่นอนเลยนะครับ มาดูสูตรหลักสิบบนนะครับ สูตรนี้ใช้ หลักสิบบนนะครับจำนวนหนึ่งครั้ง หลักหน่วยล่างนะครับจำนวนสองครั้ง หลักสิบเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับหนึ่งครั้งแล้วก็หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้ง หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง สองครั้งนะครับแล้วก็หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่สอง หนึ่งครั้งจากนั้นก็บวกด้วย เลขหนึ่งคงที่นะครับ บวกตัวเลขที่มากกว่าหนึ่งครั้งนะครับแปดบวกแปดได้สิบหกนะครับเก้าบวกเก้าได้สิบแปด จากนั้นก็นะครับบวกตัวเลขรวมกันนะครับก็จะได้ เก้าบวกหกได้สิบห้านะครับสิบห้าบวกสองได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกห้าได้ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกแปดนะครับได้เท่ากับสามสิบ สามสิบบวกสองได้เท่ากับสามสิบสอง สามสิบสองบวกหนึ่งได้เท่ากับสามสิบสามนะ จากนั้นนะครับบวกด้วยห้าคงที่นะครับสามบวกห้าได้เท่ากับแปดนะครับ จากนั้นแปดบวกด้วยสองคงที่นะครับได้เท่ากับสิบนะครับใช้ผลเฉพาะหลักหน่วยเลขศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งคงที่ได้หนึ่งนะครับงวดแรกได้หลักสิบเป็นสามแปดศูนย์หนึ่งนะครับ รางวัลเลขท้ายสามตัวบนออกศูนย์แปดสามนะครับเข้าที่เลขแปดนะ งวดต่อมาเข้าที่เลขเก้านะครับ งวดที่สามเข้าที่เลขห้าแล้วก็งวดที่สี่เข้าที่เลขศูนย์ งวดที่ห้านะครับเข้าที่เลขหกงวดที่หกเข้าที่เลขเก้านะครับแล้วก็งวดที่เจ็ดเข้าที่เลขศูนย์นะครับ งวดที่แปดเข้าที่เลขสองนะครับแล้วก็งวดที่เก้าเข้าที่เลขเก้านะครับงวดที่สิบเข้าที่เลขศูนย์งวดที่สิบเอ็ดนะครับศูนย์เข้าที่เลขศูนย์นะครับงวดที่สิบสอง สามเข้าที่เลขสาม งวดที่สิบสี่ สองเข้าที่เลขสองนะครับแล้วก็งวดอ่าโทษทีงวดที่สิบสามนะครับงวดที่สิบสี่ เจ็ดเข้าที่เลขเจ็ดนะครับ งวดที่สิบห้า แปดเข้าที่เลขแปดแล้วก็งวดที่สิบหก เจ็ดเข้าที่เลขเจ็ด งวดที่สิบเจ็ดนะครับเจ็ดเข้าที่เลขเจ็ดแล้วก็งวดที่สิบแปด เจ็ดเข้าที่เลขเจ็ดงวดที่สิบเก้า หกนะครับเข้าที่เลขหกงวดที่ยี่สิบ หนึ่งเข้าที่เลขหนึ่ง แล้วก็งวดที่ผ่านมานะครับสองเข้าที่เลขสองนะครับก็มา คำนวณนะครับในงวดที่จะมาถึงกันนี่เลยนะครับเดี๋ยวจะได้ไปดูอีกหนึ่งสูตรนะครับที่ กลับมาเดินนะจะได้เทียบชนกันนะครับ งวดนี้วันที่หนึ่งนะครับ สิงหาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับใช้ผลรางวัลที่หนึ่งนะครับห้า ห้า หก เจ็ด สอง ห้า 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 หก เจ็ด สอง ห้านะครับ รางวัลเลขท้ายสองตัวล่างเจ็ดศูนย์ รางวัลเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับ หนึ่งเจ็ดสี่ รางวัลเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง สอง สาม สาม รางวัลเลขท้ายครั้งที่สอง เก้า สอง เจ็ด ใช้หลักสิบบนนะครับหนึ่งครั้งนะครับหลักหน่วยล่างนะสองครั้งนะครับ หลักสิบเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งนะครับหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้ง หลักร้อยนะครับเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง สองครั้งหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่สอง หนึ่งครั้งบวกด้วยหนึ่งคงที่นะครับ เลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง เลขท้ายครั้งที่สอง หน้า ท้ายท้ายนะครับ บวกตัวเลขมากกว่าหนึ่งครั้งนะครับอ่าสองบวกสองได้สี่นะครับเจ็ดอ่าโทษทีศูนย์บวกศูนย์ได้เท่ากับศูนย์นะครับ งวดนี้สูตรนี้นะครับได้เท่ากับสองบวกศูนย์เท่ากับสอง สองบวกเจ็ดเท่ากับเก้า เก้าบวกสี่ได้สิบสาม สิบสามบวกสี่ได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกเจ็ดได้ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกหนึ่งได้เท่ากับยี่สิบห้านะครับ ได้ตัวแรกเป็นเลขห้านะครับจากนั้นบวกห้าคงที่ได้เท่ากับสิบนะครับใช้ผลเฉพาะหลักหน่วยเลขศูนย์อ่าเรียงมาเลยนะครับ ศูนย์นะ ต่อมานะครับบวกด้วยสองคงที่นะครับได้เท่ากับสองนะสองบวกหนึ่งคงที่ได้เท่ากับสามนะครับ สูตรนี้ได้ห้าศูนย์สองสามนะครับทีนี้เรามาดูสูตรที่ หลุดไปนะครับหนึ่งงวดแล้วกลับมาเดินกันนะเป็นเพื่อนสมาชิกทุกท่าน <coughs> สูตรนี้หลุดไปในงวดนะครับรางวัลเลขท้ายนะครับสองตัวล่างนะครับออก อ่า แปดหกหนึ่งนะครับ แปดหกหนึ่งนะครับหลุดไปนะครับในงวดนี้นะครับทีนี้เรามาดูงวด อ่ามาดูสูตรนะและวิธีการคำนวณนะครับใช้หลักแสนนะครับสองครั้งหลักพันหนึ่งครั้งนะครับหลักหน่วยล่างหนึ่งครั้งหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งนะครับแล้วก็หลักสิบเลขหน้าครั้งที่สอง หนึ่งครั้ง หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งนะครับแล้วก็หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่สองนะครับสองครั้งบวกด้วยสามคงที่นะครับ อ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมจะบวกในงวดสุดท้ายก่อนเลยนะครับก็ ให้เพื่อนๆสมาชิกดูนะครับใน งวดที่หลุดไปนะครับได้ห้าเจ็ดเก้าสี่นะครับงวดต่อมาได้ อ่า งวดต่อมาได้หนึ่งสามห้าศูนย์นะครับ หนึ่ง สาม ห้าศูนย์ งวดนี้ออกห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ ห้าหนึ่งเจ็ด งวดต่อมานะครับได้ศูนย์สองสี่เก้านะศูนย์ สอง สี่เก้านะครับสามตัวบนออกเจ็ด สองห้านะครับหลุดไปหนึ่งงวดกลับมาเดินนะครับนำข้อมูลนะครับมาใช้งานกันเลยนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับหลุดไปหนึ่งงวดนะครับ แปดหกหนึ่งหลุดไปนะครับกลับมาเดินสองงวดนะครับเข้าไปที่ หนึ่งและก็สองทีนี้เราจะมาคำนวณกันนะครับสูตรนี้เพื่อที่ไปเทียบชนนะครับกับสูตรใหม่ ที่ได้ลงข้อมูลกันไปเมื่อกี้นะครับอ่ะ ที่มาผมบอกเพื่อนๆสมาชิกกันทุกท่านแล้วนะครับผมดังนั้นผมจะเขียนเลยนะครับ ใช้หลักแสนนะครับจำนวนสองครั้งหลักแสนนะครับเป็นเลขศูนย์นะ หลักแสนนะครับเป็นเลขห้านะครับบวกกันสองครั้งนะครับได้เท่ากับศูนย์นะครับ ก็จะได้เท่ากับศูนย์บวก หลักพันเป็นเลขหก หลักหน่วยล่างเป็นเลขศูนย์นะครับ ต่อมาบวกด้วยหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับหนึ่งเจ็ดสี่เป็นเลขสี่ ต่อมาบวกด้วยหลักสิบนะครับเลขหน้าครั้งที่สองนะศูนย์ห้าแปดเป็นเลขห้านะครับ จากนั้นบวกด้วยนะครับหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับสองสามสามเป็นเลขสาม แล้วก็บวกด้วยหลักร้อยนะครับเลขท้ายครั้งที่สองนะครับเก้าสองเจ็ดจำนวนสองครั้งนะครับเก้าบวกเก้าได้เท่ากับสิบแปดนะครับใช้ผลเฉพาะหลักหน่วยเลขแปดนะครับ แล้วก็หลักหน่วยนะครับเลขท้ายครั้งที่สองนะครับเก้าสองเจ็ดเป็นเลขเจ็ดอ่ะ ทีนี้ก็บวกกันนะครับบวกกันก็จะได้เท่ากับศูนย์บวกหกเท่ากับหก หกบวกศูนย์เท่ากับหก หกบวกสี่นะครับได้เท่ากับสิบ สิบบวกห้าได้สิบห้า สิบห้าบวกสามได้สิบแปด สิบแปดบวกแปดได้ยี่สิบหกนะครับยี่สิบหกบวกเจ็ดได้เท่ากับสามสิบสามนะครับได้สามนะอ้าวเขียนช่องผิดนะครับ สามนะครับบวกด้วยสองคงที่นะครับได้เท่ากับห้านะครับห้าบวกสองคงที่ได้เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกด้วยห้าคงที่นะครับได้เท่ากับสิบสองนะครับ ก็จะได้สอง ห้านะครับอ่าสาม ห้า เจ็ด สองนะครับเทียบชนกับสูตรที่ผ่านมานะครับ ห้า ศูนย์ สอง สามนะสูตร สูตรที่ลงข้อมูลไปนะครับเมื่อกี้นะครับห้า ห้า ศูนย์ สอง สามนะครับสาม ห้า เจ็ด สอง ตัวเลขที่ชนกันนะครับก็จะเป็นเลขสองนะครับแล้วก็เลขสามนะเพื่อนสมาชิกแล้วก็เลขห้านะครับสามตัว ชนกันที่สอง สาม ห้านะครับในงวดนี้ในสูตรที่เป็นหลักสิบนะครับ สอง สาม ห้าตัวที่ไม่ชนนะครับเป็นศูนย์กับเจ็ดนะครับถ้าสองสูตรนี้มานะครับ หลักสิบบนนะครับสอง สาม ห้านะครับถ้ามาหนึ่งสูตรหลุดนะครับหนึ่งสูตรนะ ศูนย์กับเจ็ดนะครับ มีโอกาสที่จะ มานั่นเองนะก็เป็นข้อมูลนะครับหลักสิบบนในงวดนี้นะครับในการนำข้อมูลเก่ามานะครับแล้วก็ข้อมูลใหม่หนึ่งสูตรมาวิเคราะห์และพิจารณาให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านได้นำไปวิเคราะห์แล้วก็ตัดสินใจนะครับในการเลือกใช้รางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับอ่ะ มาดูหวยลาวเมื่อวานนะครับวิ่งรูดนะฮะเจ็ดกับหกนะครับ น่าเสียดายนะครับออกหกสี่นะครับมาอยู่ที่คู่ ชุดโต๊ดนะครับสี่ หก หนึ่งนะครับให้วิ่งรูดเจ็ดกับหกนะครับเน้นเจ็ดรองหกนะครับมาตัวรองหกนะครับ ส่วนเพื่อนๆที่ใช้งานของสปปลาวนะครับ สองตัวล่างสปปลาวหกหนึ่งนะครับก็เข้าไปเต็มๆนะ ส่วนนะครับเพื่อนๆที่ จับชุดสาม สี่ หก เจ็ดนะครับชนศูนย์ หนึ่ง สองนะครับก็จะได้คู่โต๊ดออกมาเป็นสี่ หก หนึ่งนะครับ ดังนั้นก็ ถือว่าวิ่งรูดนะครับยังใช้งานได้อยู่นะครับ ส่วนฮานอยนะครับ ส่วนฮานอยนะครับได้ไปแค่ข้อมูลฮานอยแรกนะครับคือฮานอยรอบพิเศษที่ สองตัวบนนะครับสาม หนึ่งเจาะเข้าไปสาม หนึ่งนะครับนอกนั้นก็หลุดหมดเลยนะครับดังนั้นวันนี้ก็ ปรับ ตัวเลขกันใหม่นะครับ ฮานอยรอบพิเศษนะครับวิ่งรูดห้ากับหกนะเพื่อนสมาชิกทุกท่านเน้นวิ่งรูดห้า หกนะครับ ชุดเด่นวงกลมห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้านะครับหก เจ็ด หก แปด หก เก้านะครับแล้วก็ตัวรองห้า สี่ หก สี่นะครับ อ่ากันกันไว้สักนิดหนึ่งนะครับเป็นชุดตัวกันนะครับสี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้านะครับแล้วก็ห้า ห้า หก หก สี่ สี่ที่เป็นเลขเบิ้ลนะครับถ้ามาเบิ้ลนะเพื่อนๆชอบเบิ้ลนะครับก็จะ เน้นไปที่ห้า หก หกนะครับสี่ สี่นะ สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้านะครับกันไว้สักนิดหนึ่งนะครับสี่ชนด้วยเจ็ด แปด เก้านะครับกันเนาะ เพื่อนๆที่ใช้งานฮานอยก็น่าจะเข้าใจกันนะครับผมใช้งานกันนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองนะครับฮานอยมีทุกวันนะอย่าใช้งานมากนะครับพอหอมปากหอมคอ ฮานอยรอบปกตินะครับวิ่งรูดศูนย์ หนึ่งนะครับชุดเด่นศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้านะครับรองศูนย์ สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้านะครับรองหนึ่ง สามนะครับชุดตัวกันนะครับสาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้านะครับกันไว้สักนิดหนึ่งนะครับกันเหนียวนะเลขเบิ้ลเป็นศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่งแล้วก็สาม สามนะครับถ้าเพื่อนๆชอบเบิ้ลก็ มองมานะที่ตัวเลขนี้ ข้อมูลสุดท้ายนะครับฮานอย วี ไอ พี นะครับวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับวิ่งรูดที่ แปด กับ เก้า นะครับ แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง นะครับเป็นชุดเด่น หก ชุดนะครับรอง แปด เจ็ด และก็ เก้า เจ็ด นะครับกันไว้ที่นะครับเจ็ด หนึ่ง นะครับ เจ็ด สอง เจ็ด ศูนย์ นะครับเบิ้ลอ่าเลขเบิ้ลนะครับ เจ็ด เจ็ด แปด แปด เก้า เก้า นั่นเองนะครับก็เป็นข้อมูลนะครับฮานอยประจำวันนะครับของวันนี้วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับสมาชิกทุกท่าน ได้ไปตัดสินใจนะครับเลือกใช้เลือกประกอบการนะครับตัดสินใจในการเลือกซื้อรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับด้วยตัวของเพื่อนๆเอง สำหรับคลิปนี้จบข้อมูลนะครับกันแต่เพียงเท่านี้ขอให้โชคดีทุกๆท่านสวัสดีครับ